แล้วนะครับ เฮ้ยลุงลุงเป็นใครเนี่ย
เอออีลุงหงอก เจ้าลุงหงอก
เฮ้ยคุณลุง บ๊อบนะว่าคุณลุงเขาน่ากลัวไหมอ่ะ
ลุงเขาหัวงอกมาก
เขาไม่ได้หัวงอกเขาโล้น
เฮ้ยลุงแล้วอย่าเข้าร้านนะ
เฮ้ยเราต้องตั้งชื่อให้ลุงว่าลุงจอนนี่
ลุงจรจับตั้ง
ไม่เราตั้งว่าจอนนี่
ลุงแล้วอย่ามาเข้าร้าน
ว่าทำไมมือลุงมันด้วนอย่างนั้นนะ
เออลุงลุง
ลุงลุงอยากได้เงินสักก้อนไหม
ลุงมีมือไหมเนี่ย
ลุงอยากได้เงินสักก้อนไหมเนี่ย
อยากได้เงินไหม
ฉันจะฉันจะโทรหาตำรวจแล้ว ก็เรากลัวลุง ลุงมาหน้าตาตาลุงไม่นอนเหรอ เฮ้ยบ๊อบนะหายานอนหลับให้ลุงดิไปหาสต็อกดิ ไปหายานอนหลับให้ลุง
ไม่เอาฉันกลัวลุง
ลุงมันไปไปไปไหนก็ไปไปลุงอุ้ย
แล้วก็ไม่ต้องช่วยลุงนะเนาะใช่ไหม
ลุงมันจะกลับมาเร็วๆนี้วิยูคิชินกัน
แล้วเราก็รีบไปซ่อนแล้วเคไหม
เอ๊ะเดี๋ยวมันจะให้เรา ไม่ เราต้องออกไปเก็บขยะ ใช่ไหม
ช่วย
เดี๋ยวรอวัตถุประสงค์ก่อน
เขาบอกให้เราไปทำอะไร
เมื่อบ๊อบเรา ให้ดูดิเดี๋ยวฉันจะลองกดปุ่มเต้น จริงมาจะได้จบชี
แล้วก็มีที่คาเต้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็มี
พอแล้วพอแล้วเดดังโดชิเดดี
ชิ อะไรเนี่ย
เออภายในเวลากลางคืน เออแล้วก็ได้กลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกไรเนี่ย
ไปบ๊อบ เฮ้ย
อุ้ย
เราเราเพิ่งสังเกตมีมีคนมาฉี่ในร้านเราอ่ะ ทำไมมาทำกับร้านเราอ่ะ
เออ
ว่ามาเร็วไปเอาไม้กวาดเช็ดฉี่
นั่นน่ะอย่าเพิ่งเช็ดฉี่นะ
เออเช็ด
มันจะฉี่
เช็ดคนละหกอัน ให้ฉันเช็ดหกอันรอให้มันเหลือหกอันนะ
โอเค ฉันเช็ดสีปัน
นี่อ่ะไปเลยเช็ดเลยเช็ดเลย
เช็ดให้หมดเลยนะ
เออ โอ้ โห
เออแล้วมีใครมาฉี่บ้านเราก็ไม่รู้
โหดึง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 
ใครมาฉี่วะ
ว้า ว
เปิด
เอ้ยเลื่อนกล้วย ลาโกหน้าลาโกเอา
น้ำหก
เอ้ยว่าเราไปเก็บขยะกัน
ฉันต้องเฝ้าร้าน
เออไม่ไปเก็บด้วยกัน
เผื่ออีลุงใบมันเข้าร้านแล้ว
ไม่ไม่มีใครมา ปืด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 เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไหน ฉันเหยียบขยะ
เฮ้ย พี่เบิร์ดพี่แมน บ๊อบลุงใบตามนายมา ดึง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  มาว่าพี่แมนซื้ออะไร
เฮ้ย
พี่จะซื้อ
ไม่เหม็นเนต
เออไม้เมนเนตเฮ้ยไม้เมนเนต
เอออยากตายไหม
ซื้ออะไร บ๊อบไม้เมนเนตครับผมเขาครับผมเนื้อสีเนื้อไม่ใช่บอลบอลอะ
เออ
ช่วยคุณไม้เมนเนต
ไม่เหม็นเนตชื่อว่าเขาบอกว่าเขาชื่อจอน
ตอนนี้พวกเราก็ได้ บ๊อบเดี๋ยวพวกเราต้องออกไปเก็บขยะป่ะ
เอาไม่ใช่ จะไม่ใช่จอน
เอ้ย สวัสดีครับ
ใคร อย่าอย่าชนร้านนะ
เซเซเว่น
บล็อกใหญ่
โอ้ย
ฟักทอง
โอ้ย
อ้ายมัน
อะไร
ทะลุ
เอ๊ะ
แพ็คอะไร
ลุงลุงลุงเจ็บไหมอ่ะ เดินทะลุประตูอะ
ที่มันเป็นอันยาวๆอ่ะ
เออตาตาเจ็บไหม
ลุลุงอยากได้ขนมปังสักก้อนเหรอครับ
กิมจิอะไรวะ
ลุงอยากได้หนู
อันละยี่สิบห้าบาทครับ
อะไรกิมจิเหรอ
ลุงลุงลุงอยากขโมยเด้อ
เออลุงไม่ต้องขโมย
ไม่อ้วนมาก
ลุงบอกเขาบอกว่า
บ๊อบนายนายต้องสลับกับฉันนะ ถ้ามีลูกค้าคนหนึ่งนายต้องมาอยู่ตรงนี้นะ
ลุงชื่อโจน่า
แล้วถ้าคนต่อไปฉันก็นายต้องให้ฉันมานะ แล้วตอนที่ฉันน่ะไปแทนนายฉันก็นายก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เหมือนฉันน่ะ
หมูสไลด์หมูอะไร หมูบดเก็บแล้วเห็นไหม
ตกลงไหม
สวัสดีลุงบ้าไหม
ไปเฮ็ดที่เมจิขาวไหม
เขาเขาชื่อลุง ลุงชื่ออ๋อเขาชื่อลุงชาย
ลุงโจน่า อ๋อลุงลุงลุง
อ๋อฉันไม่อยากไปทำความสะอาดในห้องน้ำอ่ะ
ลุงชายลุงชาย เขาชื่อสมชาย
ไปดูเต้าหู้
เว้ย
เออ มันมีลุงใบ
เต้าหู้ฉันก็มีแต่เป็นเต้าหู้ไข่ขาวไม่ต้องซื้อ
ดูซิแกงจะไปแรงได้ยังไง
เราเราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องทำดิ
ซื้ออันใหม่มาแล้วกัน
อีปิ้ง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฉันเอามา
บิดดิงดิง
ทำอาหารลดน้ำหนักฉัน
เทคเอาไอ
ก็บอกให้เราไปทำ
อ๋อบ๊อบเราเราต้องเก็บขยะแล้วมันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวบ๊อบเก็บขยะเก็บขยะเร็ว
ไหนขยะ ไหนขยะ
ด้านนอก นายเก็บอันนึงนะนายเก็บ
ให้เปิดเน็ตให้หน่อย
เดี๋ยว ได้เลย แต่ ตอนนี้เราก็ได้มาเปิดเน็ต
ถุงขยะ
แต่ของสปอร์ตอยู่ไหน โอเค
ใส่
เน็ตเธอมันแรงเกินไป
ใส่
เปิดยัง
เปิดแล้ว ครับถึงเวลาแล้วสินะ มานี่ หมดแล้ว ตามมาไอ้จะไปโลด วันนี้นะครับพวกเราก็ได้มาถังขยะนะครับ โอ้ย
ไม่เห็นมีนี่เนี่ย
เฮ้ย เปิดแล้ว
เปิด ทำความสะอาดห้องน้ำ
อ่าเราเปิดห้องน้ำก่อน
ดูดิ
มันก็ยังสะอาดนะ
ก็กินของ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวดูวัตถุประสงค์ก่อนรอก่อน
เขาให้เราไปทำอะไร
ให้เราเข้ามาแล้วมันอาจจะขึ้น อ่าคันนี้เสร็จน่าจะมาแล้วนะ
อืม
เฮ้ยพี่เขามาจากอีเกียหรือเปล่า ชุดแบบนี้อ่ะ
เขา เขามาจากอินเดีย
อีเกียไม่ใช่อินเดีย
加了，香边了，边疆香脚下啦，
บอส เฮ้ยพี่พี่พี่เขาเป็นพนักงานอีเกียหรือเปล่า
加罗西
บ๊อบนายอย่าไปแกล้งเขา
边了下，เขาเขาเขาเป็นคน
เขาบอกว่าเครื่องดื่ม
เขาเป็นคนจีน อย่า相信
เดี๋ยวคนคนจีน
加了面，别来这里，
หยุดหยุดเถอะหยุดเถอะหยุดเถอะภาษาแล้วเขานายเนี่ยบ๊อบนายดูดิเขาบอกว่า
下边了。อืม
บ๊อบนายอย่าไปแกล้งเขา
ฉันสั่งสอนลุง
เดี๋ยวเขาก็มาจับตรงไหม
เออ หน้าเขาบวมบวมอ่ะ
ไหนเออว่ะ เออบ๊อบมานั่งดีๆมา
ไม่มองอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆ เฮ้ยบ๊อบพี่เขาให้เงินสดแล้วเนี่ยพนักงานบอมบี้ ตกลงไหม เมื่อบ๊อบ
ไป
เฮ้ยแต่เหมือนมีคนมาใช้ห้องน้ำด้วยเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ไอตอนเช้าอ่ะ
ยังเลย
ที่ที่หัวหน้าคุมงานอยู่อ่ะ เหมือนหัวหน้าบอกว่ามีคนมาฉี่ราดด้วยใช่ไหม แต่เราเช็ดไปแล้วนะในร้าน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุงใบใหม่อีกก็ป่ะ
ลูกค้าลูกค้า
เฮ้ยเสีย
เสียองค์อ่ะ
ไม่ใช่เสียแล้ว
เสียกรุง
อ๋อโอ้ย
รีบไปดูลุงลุงเข้าห้องน้ำกัน
พอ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  อ๋อนายนายนายไปดูลุงนะ
เหรอ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเฝ้าร้านบ้าง ถ้าเห็นนะเขาวิ่งเข้าไปหาลุงอ่ะแล้วไหนลุงอ่ะ
ลุงไม่เห็นฉี่เลย
เออ แล้วลุงไม่ฉี่อ่ะ
เออ
ลุงไม่ฉี่
เบาๆหน่อยลูก
ดูห้องน้ำสิ
บอสออกมา
สะอาดสะอ้าน
มาเร็ว
ลุงลุงก็ไม่กดชักโครก ลุงฉี่แล้วลุงก็ไม่กดชักโครก ลุงมีอะไร
ลุงมาเงกหัวทำไมเนี่ย
ลุง
เฮ้
ลุงบอกว่าชื่อ เห
เฮ้ย
เขาบอกว่าเขาชื่อแมนอยู่
ลุง แมนยูมันชื่อทีมบอลไม่ใช่เหรอ บ๊อบวันนี้เขาเขา
นอต
ทำไมลุงหน้าคล้ายๆลิงเลยอ่ะ
เออลุงหน้าเหมือนลิง
เนี่ยลิงหรือเปล่า
ลุงเป็นลิงอะ
เออ
ลุงหน้าเหมือนลิง ลุงหน้าเหมือนลิง
มามาเราเล่นดีๆเถอะ
รอบนี้ จะเจอลุงไป
เดี๋ยวบ๊อบแล้วฉันเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
นะสิ ไป
เฮ้ยรอรอฉันก่อน อ่ะวันนี้เราต้องไปเช็ด เช็ดอึเช็ดฉี่คนอื่นนะบ๊อบ โอ้โห ไปเถอะบ๊อบไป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 
เออ
ไปไปไปมานายไปฉี่ห้องน้ำสองนะ
ขอชาสีเอา
เออเอาเลย
ท่านฉีดทั้งหมดเลยนะ
อันที่ห้า
ว้า เฮ้ยลุงลุงอย่าจำสแก
ลุง เดี๋ยวนะ คุณกำลังทำอะไรอยู่คุณเกือบทำให้ฉัน หัวใจวายฉันดิสิหัวใจวาย
ฉัน
ลุงเอ้ย
ตกใจหมด
ลุงป๊อป ไม่ลุงอยากตายได้ยัง
โน
ไปหยุดเถอะ
โนอะไร ลุงจะมาโนอะไร
เออพอแล้วบ๊อบพอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เออไปเถอะบ๊อบเข้าร้านกันเถอะ ลุงมันไม่มีจริงหรอก
เออ เออน่ากลัวน่ากลัวรีบเข้าห้องน้ำ
ไม่น่ากลัวเลย
ปิดประตู
เอิมโรนัลโด อุ้ยไม่น่าเลยไม่น่ากด อู้มันมันพากดเข้าวอลเปเปอร์อีกแล้วเอ้ยฉันจะเล่น Roblox
เดี๋ยวมันก็ออก
ถ้าฉันเด้งฉันร้องไห้ <laughs> อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไม่ มันจะมาลดใหม่อีก
เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอน เฮ้ยบ๊อบ เฮ้ยสวัสดีครับลุง ลุงลุงลุงจะมาดมอึแมวเหรอครับ
ลุงบอกว่าลุง
บอสทำไมลุงมันอ้วนอย่างนี้อ่ะ
เอออย่างอ้วน
ลุงไปกินอะไรมาเนี่ยเทรนเนอร์
<laughs> อ๋อเขาชื่อแทนเลยเขา
เออไม่ใช่เทรนเนอร์ไม่ใช่สโตเกอร์ทวินซะหน่อย มาแล้วอ๋อ
ไอตอนนี้แหละที่รถลุงจะไฟไหม้อ่ะ
เอ้ยเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องพูดหรอกนะ ไม่ต้อง spoil หรอกทดลองเพิ่งเล่นครั้งเพราะเราเล่นนอกรอบมานิดเดียวนะบ๊อบ
ดี อะไร อืมนิดเดียว
บ๊อบนายดูฉันเด้
เออลุงมันไม่มีจริง
นายดูฉันเนี่ย ดูฉันดิฉันจะทำลุงอ่ะชี้หนีเลยโคชี
น่าจะ
ฉันจะไปแกล้งลุง เออจากลาครับลุง
ปิด
เออบอสทำไมลุงมันเดินเร็วอย่างนั้นวะ
นี่ตอนนี้แหละที่ เฮ้ยตอน
เฮ้ยตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์แล้วบอสไปเร็วไปฆ่าลุง ไปเราไปยิงจุดจือลุงเร็ว เร็วตามออกมาออกมา เงินเราต้องออกไปดูวัตถุโอ้ย ไปบ๊อบเตรียมถือปืนแต่ห้ามยิงก่อนนะ ถ้าถ้าลุงถ้าลุงยังไม่ตายอ่ะ ลุงเฮ้ยบอสอย่าไปใกล้ลุง ออกมา ออกมา
โอ้มาใกล้ๆเหรอ
เออเอามาไกลๆ ออกมาดูก่อนออกมาดู เราต้องคุยบอสมาคุย ออกมาเฮ้ยอย่าเข้าร้าน ออกมา เตรียมเผชิญกับลุงเราต้องยิงอยู่ลุง <laughs>
ตัวนี้แหละ
เออ now เดี๋ยวนี้ลุง ลุงครับ
เฮ้ย
ตอนนี้พวกเราสองคนก็ขอหยุดคลิปกันเพียงแต่เท่านี้เพราะโคตรน่ากลัวเลยใช่ไหมบ๊อบ
ใช่ โคตรน่ากลัวเลยถึงกับต้องกรี๊ดเลย
บ๊ายบาย